นี่คือคลื่นอินฟราเรด เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตามนุษย์มองไม่เห็น ความยาวคลื่นยาวกว่าแสงสีแดง แต่สั้นกว่าคลื่นไมโครเวฟ ความยาวคลื่นก็จะอยู่ประมาณช่วง 700 นาโนเมตร ถึง 1 มิลลิเมตร ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิด หรือวัตถุใดๆ ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าศูนย์สัมพัทธ์ จะปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาเสมอ ดังนั้นถ้าเราเอามือเข้าไปใกล้กองไฟหรือเครื่องทำความร้อน แล้วเรารู้สึกอุ่น นั่นแหละคือพลังงานอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากความร้อน ในปัจจุบันคลื่นอินฟราเรดได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างมาก ตัวอย่างเช่น การถ่ายภาพดาวเทียมเพื่อสำรวจทรัพยากร หรือภูเขาไฟระเบิด เพราะว่าอินฟราเรดสามารถทะลุผ่านเมฆได้ แต่ก็ใช่ว่าคลื่นอินฟราเรดจะมองไม่เห็น เพราะว่าบนโลกนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถมองเห็นได้ เนื่องจากมีอวัยวะพิเศษที่สามารถตรวจจับได้ เช่น งูพิษอย่างงูหางกระดิ่ง ที่มีหลุมรับความร้อนที่บริเวณหัว ใช้ตรวจจับเหยื่อในความมืด หรือจะเป็นค้างคาวบางชนิดที่ใช้อินฟราเรดช่วยหาอาหาร หรือจะเป็นกบและปลาบางชนิดจะรับรู้ความแตกต่างของอุณหภูมิในน้ำได้ดี ทั้งหมดที่พูดมาสรุปได้ว่า ถึงมนุษย์จะมองไม่เห็น แต่ก็สามารถรับรู้การมีอยู่ของมันได้ผ่านพลังงานความร้อน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง และสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถมองเห็นได้ และมีประโยชน์กับพวกมัน